mac cordy นะครับเป็นถั่งเช่าแท้ 100% ที่มีใบรับรอง DNA ตรงกับถั่งเช่าธรรมชาติจากทิเบตสูงถึง 99.9% นะครับซึ่งต่างจากถั่งเช่าทั่วไป นะครับถั่งเช่าทั่วไปเนี่ยจะเป็นถั่งเช่า สายพันธุ์ถั่งเช่าทองหรือ CS4 นะครับซึ่งถั่งเช่าทองหรือ CS4 เนี่ย ก็จะ ไม่ใช่ถั่งเช่าแท้และ DNA ก็จะไม่ตรงกับถั่งเช่าแท้ แต่มีความพยายามที่จะใส่สารเคมีเข้าไปบางอย่างเพื่อกระตุ้นเพื่อให้ออกฤทธิ์คล้ายถั่งเช่าแท้ และเมื่อใส่ไปนานๆเมื่อผู้บริโภคทานไปนานๆในที่สุดก็จะมีฤทธิ์มีผลต่อตับและไตและเกิดอันตรายต่อร่างกายในที่สุด ถั่งเช่าแท้เท่านั้นนะครับถึงจะมีฤทธิ์3สอนะครับ สอแรกก็คือสมองถั่งเช่าแท้จะดูแลสมองนะครับป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและป้องกันเส้นเลือดสมองตีบ และสอที่2คือสุขภาพจะฟื้นฟูปอดจะนำออกซิเจนเข้าปอดได้สูงถึง 40 มากกว่าปกติถึง 40% มันจะทำให้มะเร็งฝ่อและจะป้องกันมะเร็งนะครับจะฟื้นฟูตับไตหัวใจนะครับให้มีความแข็งแรงดีที่สุดสำหรับคนที่เป็นหอบหืดและโรคปอดนะครับและที่สำคัญถั่งเช่าก็จะฟื้นฟูสมรรถนะของท่านชายที่เป็นธรรมชาติถาวรและปลอดภัย 100% เนื่องจากถั่งเช่าแท้มีไนตริกออกไซด์นะครับไนตริกออกไซด์จะช่วยฟื้นฟูเส้นเลือดส่วนปลายปลายมือปลายสมองปลายเท้าและปลายอวัยวะเพศทำให้เป็นการฟื้นฟูเส้นเลือดอย่างถาวรและถั่งเช่ามี สารที่จะเพิ่มสเปิร์มอีก3เท่านะครับหรือ 300% รวมทั้งจะมี สารหลั่งบางอย่างที่คล้ายฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนทำให้ปฏิกิริยาหรือคุณสมบัติเหล่านี้เองทำให้เกิดความกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวได้อย่างธรรมชาติและได้อย่างปลอดภัยซึ่งต่างจากสารเคมีโดยสิ้นเชิง นะครับ